สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับไฮไลท์วันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับเวลาตีสามทั้งหมดไปที่แอสตันวิลล่าจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูซจากเบลเยียมนัดแรกเนี่ยวิลล่าบุกชนะมาก่อน สามหนึ่ง กุมความได้เปรียบนะครับล่าสุดในลีกก็บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่งศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็มอร์แกนโรเจอร์เลออนไบลี่มาคัตแรดฟอร์ดน่าจะได้เล่นในถ้วยนี้นะครับข้างหน้าเป็นออลลี่วัตกินเจอกับคลับบรูซเกมล่าสุดในลีกบุกชนะเซอร์เคิลบรูคมา สามหนึ่ง นะครับมีฮันส์วานาเคนคริสตอสทีโซลิสกองหน้าเป็นเฟอร์รานยุทธกล้านะครับแน่นอนก่อนเกมแอสตันวิลล่ายังเป็นต่อครับเอาง่ายๆคลับบรูซไม่มีทางเลือกนะครับเกมนี้ต้องบุกชนะสองประตูเป็นอย่างน้อยส่วนวิลล่าเสมอก็เข้ารอบแพ้ลูกหนึ่งยังเข้ารอบครับดูแล้วคลับบรูซต้องมาเปิดเกมรุกซึ่งไม่เข้าทางพวกเขานะครับวัดใจแอสตันวิลล่ามีโอกาสย้ำแค้นครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับ ขยับมาที่เวลาตีสามตรงนะครับไปดูอาร์เซนอลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนจากเนเธอร์แลนด์ครับนัดแรกเนี่ยอาร์เซนอลบุกถล่มมา เจ็ดหนึ่ง กุมความได้เปรียบนะครับล่าสุดในลีกก็บุกไปเสมอแมนยูไนเต็ดมา หนึ่งหนึ่ง ครับมิเกลอาร์เตต้าก็ข่าวดีคือกาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยลงตัวสำรองในเกมกับแมนยูได้แล้วนะครับเกมนี้ถ้าพร้อมก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเล่นกับทอสซาแล้วก็ตรงกลางไรส์ปาเตโอเดกาดเหมือนเดิมเจอกับ พี เอส วี แม่เอาง่ายๆปีเตอร์บอสเนี่ยต้องกลับมาเน้นในรายการนี้โดนไปเจ็ดคือเอาง่ายๆตามหลังหกสกอร์ครับตัวหลักๆก็เยอรี่ชาวเทนอีวานเปริสิตโนอาแลงข้างหน้าเป็นลุกเดยองนะครับแน่นอนก่อนเกมเขาจะมองอาร์เซนอลเป็นต่อนะครับ พี เอส วี ก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องมาเปิดหน้าแรกก็มองคล้ายๆคู่ของคลับบรูซเหมือนกันนะครับมองว่ายิ่งเล่นยิ่งเข้าทางอาร์เซนอลครับดูแล้วอาร์เซนอลน่าจะย้ำแค้นครับการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับปิดท้ายสักคู่หนึ่งเอาเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับลิวจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมันคู่นี้นัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านดอร์ทมุนด์โอกาสยังเปิดกว้างนะครับลิวเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะมงปริเย่ในลีกมา หนึ่งศูนย์ ครับมีอานาฮาราซันอังเดรของหน้าเป็นโยนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดานะครับเจอกับดอร์ทมุนด์เพิ่งจะแพ้คาบ้านกับเอาส์บวกในลีกมา ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวหลักก็ปาร์ตเกาโกรสยูเลียนบันคาริมอเดเยมี่ข้างหน้าเป็นชิรูกูลาซี่นะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงเสมอไหนเสมอกันนะครับแม่เอาง่ายๆแต่ว่าฤดูกาลนี้ดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่เล่นเยือนได้ค่อนข้างดีนะครับเอาง่ายๆตั้งแต่รอบเพลย์ออฟแล้วครับเกมแบบนี้น่าวัดใจดอร์ทมุนด์ครับมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีลุ้นถึงบุกชนะครับสรุปสามคู่นะครับก็ชอบไปที่แอสตันวิลล่าอาร์เซนอลและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ